สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง Channel YouTube นะฮะกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับ วันนี้นะครับก๊อฟก็อยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับ วันนี้มีรถนะครับอเนกประสงค์นะครับ มารีวิวให้ชมกันนะครับ ก็เป็น Next Gen นะครับ Ford Everest นะครับ เป็นตัวท็อปสุดเลยนี่พระเอกนะครับที่อยู่ข้างหลังเราเนาะนะครับยังไงนะครับ ฝากลูกค้าทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อฟอร์ดอย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID Line ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับครับรถอยู่บนโชว์รูม นะนี่นะฮะรถที่ก๊อฟมารีวิวนะครับก็เป็น Next Gen นะครับ Ford Everest นะครับเป็นตัว ไทเทเนียมนะครับ ตัวนี้เป็น 4x4 นะครับของเราเป็น 4x4 แบบ Part Time นะฮะก็เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับ เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะฮะเป็น e-shifter นะเป็นเกียร์ไฟฟ้านั่นเองนะฮะ210 แรงม้านะฮะแรงบิด 500 นิวตันเมตร ราคาจัดจำหน่าย 1,874,000 บาทนะครับสีพิเศษก็ขาวมุกกับส้ม บวกเพิ่ม 12,000 บาทนะครับถ้าใครต้องการเบาะสีครีมพาลีนก็บวกเพิ่มมาอีก 10,000 บาทนะฮะ เดี๋ยวก็พาชมนะครับว่าคันนี้ตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ รถที่เรามารีวิวนะครับเป็นสีเทานะฮะก็ชิ้นแรกเลยนะครับที่เลือกเปลี่ยนก็จะเป็น กระจังหน้านะครับ เป็นกระจังหน้า FORD นะครับนะบางคนก็จะเรียกกระจังหน้า Raptor เนาะก็เอาที่เข้าใจกันนะฮะนี่แต่ที่ก๊อฟเรียกอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อลูกค้าบางท่านไม่สับสน เนาะกับตัวชุดแต่งที่เป็นอีกชุดหนึ่งนะครับ ก็ตัวกระจังหน้า FORD เนี่ยนะครับเป็นสีดำนะฮะตัวนี้เป็นดำทั้งหมดนะครับ ลูกค้าคันนี้เลือกฟอนต์เป็นสีดำนะครับ เพื่อให้มันดูดุนะครับนี่เห็นไหมมัน กับรถสีเทาเนี่ยมันก็จะดูแบบดูเข้มดูดุเข้าไปนะฮะ ไฟ LED 3 จุดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแสงสีส้มนะครับรถตัวท็อปสุดครับแน่นอนนะครับมีกล้อง 360 องศานะครับนี่ตำแหน่งก็จะอยู่ที่ ตำแหน่งเดิมนะ พวกนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ กระเถิบมานะครับที่ตัวไฟหน้ารุ่นตัวท็อปเนี่ยนะครับมันจะเป็น Matrix LED นะครับมีไฟวิ่งกลางวันเป็น LED แล้วก็เป็นโปรเจคเตอร์นะครับสูงต่ำเนี่ยเป็น LED เป็นแยกโคมกัน แล้วก็จะมีตัวเพิ่มมุมลำแสงนะครับ ตอนเลี้ยวนะครับนี่อยู่ที่ ตัวนี้ นะฮะก็ช่วยทัศนวิสัยนะครับ ตอนเราเลี้ยวหรือกลับรถในที่มืดนะครับ มันก็จะมองเห็นแบบขอบถนนได้ดีนะฮะ ตัวนี้มีป้องกันไฟแยงตานะครับ auto high beam พวกนี้มีมาหมดอยู่แล้ว ไฟตัดหมอกก็เป็น LED ครับ นี่เห็นไหมมีกรอบเป็นแบบนี้นะครับกรอบเป็นโครเมียมรอบนอกนี่ คันนี้นะครับใส่ชุดแต่ง Victor นะครับนี่สวยงาม เซ็นเซอร์นะครับรถรุ่นนี้นะเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับก็จะเป็นหน้า6หลัง6นะครับปกติเราจะเห็นอย่างเงี้ยนะ4อันนะครับมันก็จะมีตรงนี้ด้วย เห็นไหมครับ นี่ คันนี้ก็จะมีตัวนี่คิ้วล้อนะครับ คิ้วล้อเป็นสีดำ ก็ดูสวยงามดูมีมิติมากยิ่งขึ้นเนาะ เดี๋ยวก็พาไปดูอีกฝั่งหนึ่งแล้วกันนะครับเผอิญว่าฝั่งนี้แคบ คันนี้ไม่ได้ ต้องบอกนะไม่ได้ใส่เป็นคิ้วใหญ่นะครับตัวนี้มันคิ้วมากับตัวชุดแต่งเนาะ เห็นไหม มาทำซัดกับตัวชุดแต่งเลย นะ ก็เถิบมานะครับช่วงล่างนะฮะคันนี้เปลี่ยนปีกนกเป็นของโย่ง นะครับเปลี่ยนปีกนกเป็นของโย่งนะครับแล้วก็ รถนะครับได้ทำการยกสูง2นิ้วเดี๋ยวก็ลองถอยให้ดูก่อนเห็นไหมเอ่ย แป๊บนึงนะ ครับนี่เห็นไหม ยกสูงขึ้นนะครับ2นิ้วเนาะหน้าหลังนะฮะ แล้วก็ล้อแม็กนะครับตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นแม็ก20นะครับเป็น แม็กโอเอซิสนะครับ เป็นสีดำ นะฮะแล้วก็จับคู่กับยางโตโยนะฮะ RT ก็ 275 55 20นะครับ ตัวนี้ก็นี่ล้นก็ กำลังดุครับ เห็นไหม ล้นก็แบบกำลังดุเลย หล่อมากนะครับตัวจริงหล่อมาก กระเถิบมาครับ ตรงแก้มนะครับก็เป็นครีบระบายความร้อนเนาะตัวนี้ก็เป็นโครเมียมนะฮะกระจกนะครับก็เป็นโครเมียมนะครับมีกล้อง360องศา นะครับมีไฟส่องพื้นเนาะ มือเปิดนะครับก็เป็น smart key นะเห็นไหมจุดเด่นของมือเปิดตัวที่เป็นโครเมียมตรงนี้มันจะลอยออกมานะ ไม่เหมือนรุ่นอื่นที่มันเป็นบุ๋มลงไปเนาะ เราหลังคานะครับตัวนี้ก็เป็นสีเงินแบบนี้ นะนี่เราหลังคาเป็นสีเงินแบบนี้นี่อ่ะให้ดูนะครับคันนี้มันใส่มาแล้วเนาะ เสาอากาศเนี่ยเห็นไหมเสาอากาศเดิมๆเป็นแบบนี้นะครับตอนใส่เนี่ยเป็นเดิมๆเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ด้วยความที่เป็นตัวท็อปนะครับตัวขอบประตูพวกนี้มันเป็นโครเมียมทั้งหมดนะ บันไดก็เป็นขอบเงินนะครับมีคำว่าไทเทเนียม เดี๋ยวให้ดูล้อข้างหลัง ผมว่าทรงกำลังแบบเท่ๆดุๆเลย เห็นปะ ได้เลยอ่ะ นะครับ กระเถิบมานะครับก็ตัวนี้ก็สปอยเลอร์นะครับ มีสปอยเลอร์หลัง ไฟท้ายก็เป็น LED Signature นะครับ มันก็จะเต็มทั้งหมดเนาะ เราก็ต้องคาดก็เป็นโครเมียมนะครับ นี่ก็ใช้กันชนนะครับนี่ก็มากับพวกนี้มาชุดแต่งเห็นไหม รถรุ่นนี้นะครับฝาท้ายนะครับเป็นไฟฟ้าระบบแฮนด์ฟรีนะครับเบาะแถวที่3เป็นไฟฟ้านะครับระบบพวกนี้มันเป็นกันหนีบหมดอยู่แล้วนะครับเป็นมีแจมอยู่แล้วเนาะ มาดูข้างใน เป็นมูนลูปนะครับ เนาะข้างในก็ สวยงามนะครับแล้วก็ดูแบบหรูหรา เอเวอเรสต์เนี่ยนะครับมันจะมีแอร์นะครับด้านหลังเนี่ยจะมีตัวพัดลมแยกออกมาเลยนะสามารถปรับได้นะครับ12 โวลต์ นะครับตัวนี้จะอยู่ที่แถว3แถวกลางจะมี USB Type A Type C นะครับแล้วก็230 โวลต์400 วัตต์นะ ชุดชาร์จไฟเนี่ยต้องบอกก่อนเลยมีพร้อมเนาะทุกจุด ด้านหน้านะครับ ให้ดู ก็สวยงามเบาะไฟฟ้านะครับคู่หน้า8ทิศนะ เรื่องของตัวออปชันเนี่ยทุกคนจะ รู้อยู่แล้วนะครับว่าตอนนี้รถออกมาก็เหยียบปีกันแล้วนะครับจะปีหนึ่งแล้วเนาะ เห็นไหม ครบครันนะครับในเรื่องของเป็น push start นะครับเป็นไฟหน้าเป็นอัตโนมัติเนาะเห็นไหมตัวเปิดฝาท้ายมีนะครับเปิดไฟตัดหมอกหน้าหลังมีที่วางแก้วมี นะครับพวงมาลัยปรับได้4ทิศทางนะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ แล้วก็ไฟหน้าออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้กระจกมองหลังตัดแสงออโต้จอหลังพวงมาลัย 12.4 นิ้วเนาะจอกลาง 12 นิ้วก็ Sync 4A Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สาย รองรับแอปพลิเคชัน Ford Pass นะครับสั่งงานสตาร์ทรถได้สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยได้ แอร์อิสระแยกซ้ายขวานะครับมี Wireless Charge USB Type A Type C เกียร์เป็น เกียร์ไฟฟ้านะครับก็มาพร้อมกับระบบช่วยจอดนะจอดเข้าซองจอดเทียบข้างออกจากเทียบข้างให้มีระบบ manual ด้วย เบรกมือไฟฟ้าก็มาพร้อมกับออโต้โฮโหมดการขับขี่นะครับ6โหมดนะครับเป็นขับเคลื่อน4ล้อแบบ part time นะครับมีโหมดออฟโรดนะครับต้องบอกก่อนเลยครบนะ ระบบเตือนการชนเมื่อถอยมาพร้อมกับระบบช่วยเบรกนะครับเตือนการหลับในมี blind spot เนี่ยมีนะครับ blind spot มี นะครับเตือนการชนด้านหน้าพร้อมกับระบบช่วยเบรกมีระบบ lane keeping มี Adaptive Cruise Control นะครับแบบ Stop and Go มีนะครับต้องบอกก่อนเลยว่า ครบมากๆนะครับ ยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกท่านนะครับ กดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube ก๊อฟด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID Line ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับคลิปนี้หากมีอะไรผิดพลาดตกลงประการใดต้องกราบขออภัยด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ